ทุเรียนที่ใช้ rd2551 นะครับ เราได้ ให้ระบบน้ำแบบผีเสื้อนะครับ เราหยอด rd2551 เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ย นะครับ เพื่อศึกษานะครับ การเจริญเติบโตทุเรียน ปลูกใหม่ นะครับ ดินเหนียว ไอดีไลน์ rd251 R เล็ก D เล็ก 2551 นะครับ ส่วนทุเรียน หมอนทอง ปลูกใหม่ นะครับ
วิธีการปลูกทุเรียนแบบวิธีง่าย ๆนะคะ อันดับแรกพี่เชื่อเขาก็จะ เอาวัชพืชออกก่อนนะคะ วิธีการปลูกก็เป็นวิธีที่ง่าย ๆ มาก ๆ เลยนะคะท่านผู้ชมคะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องขุดหลุมนะคะท่านผู้ชม อันนี้ต้นทุเรียนของเรานะคะ
พันธุ์อะไรกัน
พันธุ์หมอนทองค่ะ
อายุพันธุ์ก็ประมาณ
ไม่ถึงปีใช่ไหมคะ ประมาณ 7-8 เดือนไหมคะ
ที่การปลูกเราก็จะสับดิน แล้วก็เอาทุเรียนมานั่งยองนะ
ปรับหน้าดินก่อน ใช่ค่ะ
เราได้ที่แล้วเราก็ทำการ
ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราก็ เอาถุงออกก่อน แล้วก็มาดู หาดูรากใช่ไหมพี่
รากขบ
รากขด ถ้าเราต้องตัดออกนะคะ เราต้องหารากที่ขดออกเนี่ยเพื่ออะไรพี่เฉิด
เพื่อที่เราตัดให้เขาเกิดใหม่
เพื่อให้เขาเกิดใหม่ถ้าเราไม่ตัดอะก็คือ
ทุเรียนก็จะไม่เดิน
ไม่โตเนาะ
ไม่โต เราต้องเอารากขดเกาออก
ท่านผู้ชมก็หาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะจนกว่าเราจะพบ รากที่มันขดอยู่ข้างในอะค่ะ เพื่อที่เราจะได้ตัดออก เจอยังคะพี่
เจอแล้วเจอยังโอ้นี่
มันอยู่ข้างในเลยเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคหารากขดของต้นทุเรียน เพื่อที่เราจะตัดออกนะคะ ถ้าไม่ตัดออกก็คือถ้าเรานำไปปลูกมันก็จะไม่มีความเจริญเติบโตนะคะ
นี่ครับ
เจอแล้วค่ะตากล้องซูมได้เลยประมาณนี้นะคะที่มันขดงอ อย่างเงี้ยค่ะ ตัดทิ้งได้เลยนะคะถ้าเราเจอแล้ว
เชิดเอาแบบงอๆทิ้งให้หมดเลยนะ ทำให้มันตรงๆ เอออย่างนั้นแหละ
ตัดให้ต้องตรงอย่างนี้นะคะ
โอเค
แล้วก็มีเทคนิคอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเรา นำไม้นะคะ
เดี๋ยวดูรากขด
ใช่ค่ะ
ไม่มี
ถ้าแหย่ลงไปถ้ามันมีมันจะ สัมผัสได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ ถ้าแย่ทะลุดินก็ไม่มีแล้วครับ
นะคะ
โอเค
เป็น
ก็จะประมาณนี้
ใช่ค่ะมีสองเทคนิคนะคะ อย่างนี้เลยนะคะวางกับพื้นได้เลย
ใช่ หลังจากนั้นเราก็จะเอาดินขึ้น
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าปลูกอย่างเงี้ยพี่มันจะโตได้เหรอพี่เจิด
ก็เราก็มีของดีช่วยครับ rd 251
อ๋อมี rd 251ช่วยใช่ไหมคะ
ช่วยครับ ตัวนี้ทำให้ทุเรียน เจริญเติบโตแล้วก็ ทนแล้งทนแดดทนฝน
เป็นตัวช่วย
ที่ใช่
ที่ดีที่สุด แล้วก็ ขุดดินมากบใช่ไหมคะพี่
ประวัติคนปลูกเคยปลูกตายมาแล้วเนาะ ใช่ไหม
ครับ
เอาจนเข้าใจเนาะ
ครับ ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
ก็
จากครั้งแรกปลูกก็ไม่มีประสบการณ์ตายปุ๊บแล้วก็มาปลูก ใหม่เลยอะไรเลยแล้วก็มีประสบการณ์การเรียนรู้
ผิดถูกเนาะพี่เนาะเรียนรู้ไป
การปลูกทุเรียน ดูแล้วก็เหมือนง่ายๆครับปลูกทุเรียน แต่ดูแลยาก
แต่ก็ไม่ยากที่จะดูแล เพราะเรามี RD 2551 นะคะ ช่วย
ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำนะครับ แต่ละครั้งเราต้องให้ขนาดไหนอะไรขนาดไหน มันก็ต้องมีวิธี ให้เยอะมากไปก็ไม่ดี น้อยมากไปก็ไม่ดี เพราะบ้านเราเป็นอุตรดิตถ์นี่ร้อนเนาะ
แดดร้อนค่ะพี่
อากาศร้อนร้อนแล้วก็ร้อนร้อน
ใช่ค่ะ
น่าดู เป็นเมืองที่ร้อนมาก
เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีไงพี่เชิด
อ๋อ
เรามี RD 2551 ไงพี่
ใช่
ที่ช่วยดูแล ถ้าไม่มี RD เนี่ยทุเรียนเราคงแย่เนาะ
แย่
ผสมอาดีรสยังไง
ค่ะ เราก็จะผสม RD นะคะ บัวต่อ RD ของเราประมาณ 2-3 cc นะคะท่านผู้ชมค่ะ ผสมลงไปประมาณ 2-3 cc นะคะ
ไกลที่
ตัดแต่งด้วยใช่ไหมพี่
ลดเลย
พอเสร็จแล้วก็ใช้บัวรดนะคะรดให้ทั่วรอบๆต้นทุเรียน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ในการปลูกคร่อมทุเรียนค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอาไม้ปักแล้วก็เอาเชือกฟางผูกติดไว้กับ ปลูกง่ายๆนะคะ ทุเรียนท่านผู้ชมคะ ไม่ได้ปลูกยากเลยแล้วก็ดูแลง่ายด้วยเพราะเรามี RD 2551 นะคะ ช่วยในการดูแลต้นทุเรียนของเรานะคะ
บอกที่ติดต่อได้เลย
ค่ะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดก็โทรมาได้เบอร์นี้นะคะ 083-159-5473 นะคะ 083-159-5473 ค่ะ พี่เชิดฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
095-875-6468
ค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้นะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียด โทรมาได้เลยนะคะ
ให้ไปปลูกทุเรียนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
สนใจ
<laughs>
จะให้ไปปลูกทุเรียน
<laughs> รับจ้างปลูกทุเรียนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
กับต้นนี้ก็เสร็จ
ก็เป็นอันเสร็จนะคะ
การปลูก เดี๋ยวเราก็จะไปอีกหนึ่งต้น
อันนี้เราจะปลูก อันนี้เราก็จะปลูกคู่กันเนาะพี่เชิญเนาะ
ใช่ปลูกเพื่อ ให้ต้นเก่าต้นใหม่แข่งกัน
ใช่ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะ มัน ปลูกด้วยกันอย่างเงี้ยมันจะไม่แย่งสารอาหารกันหรอ
ไม่แย่งไม่แย่ง
ไม่แย่งใช่ไหมคะ
เขาจะ แย่งกันโตเติบโต แบบอีต้นนั้นเห็นต้นนี้ แข็งแรงมันก็จะแข็งแรงขึ้นมาก็สู้กัน
สู้เอาทาง
เหมือนกับ คน
เนาะ
แข่งกัน
ก็เหมือนเดิมอะค่ะแล้วก็ มาหารากขุด จากต้นทุเรียนก่อนที่เราจะนำไปปลูกนะคะ เพราะถ้าเราไม่หาเพราะว่าถ้าปลูกลงไปเลยมันก็มีผลเสียคือทุเรียนเราจะไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ เทคนิค ไปก็สามารถโทรมาได้นะคะหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะคะ เจอยังพี่เจิด
เจอแล้วแค่นี้
โอเคเจอแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ พอเจอปุ๊บเราก็ตัดเลยนะคะตัดให้ตรงนะคะ แล้วเราก็มาเอา ไม้
ว่าง นี่ไม่น่าจะมี
มีไหม
ไม่มีละ
มั่นใจเนาะ
มั่นใจ
แน่ใจนะ
ใช่
<laughs> โอเคถ้ามั่นใจก็ปลูกเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมไม่ได้ปลูกยากเลยนะคะเป็นวิธีที่ง่ายๆมากๆเราไม่ต้องเป็นว่าเราต้องมาขุดหลุมนะคะในการปลูก วางปลูก อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขุดดินถม ไม่ต้องกลัวว่าถ้านะคะเพราะว่าเรามี rd2551 นะคะ ช่วยได้จริงๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้เห็นผลจริงนะคะเป็นการทดลองจริงๆเห็นผลจริง ถ้าลูกค้าอยากซื้อไปทดลองก็ได้นะคะโทรมาได้เลยนะคะ ใช้ได้กับพืชผักผลไม้ข้าวมันสำปะหลังข้าวโพด ทุกอย่างเลยนะคะใช้ได้หมดเลย เห็นผลผลิตจริงได้ผลจริงค่ะ ลดต้นทุนในการผลิตที่สำคัญนะคะไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะเป็นสารออร์แกนิกนะคะ ปลอดภัย ทั้งคนใช้ และพืชผักนะคะ แล้วก็จะมีการจัดตั้งระบบน้ำแบบนี้ให้ต้นทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนเราให้น้ำมากก็ไม่ดีใช่ไหมพี่เชิด ไม่ให้เลยก็มีผลเสียกับต้นทุเรียนเนาะ ต้องให้ที่พอเหมาะอะค่ะพอดี
แฉะเกินไปก็
ไม่แฉะเกินไปเนาะ
ไม่ดีทำให้รากเน่า
ทำให้รากเน่าอีก ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้อง15วันนะคะ เราก็จะมีการแตกยอดเห็นไหมคะท่านผู้ชมก็จะมียอดแตกออกมาใหม่นะคะ ผัดใบไปเรื่อยๆ
อุตรดิตถ์เราก็มีหลายท่านนะครับที่ปลูกทุเรียนแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็หลายคน
ใช่ค่ะ
ตาย
เพราะไม่รู้วิธีการดูแลเนาะพี่เชิญเนาะ
ใช่
หลังจากนั้น
พอหลังจากนั้นก็ ผสมนะคะผสม RD 2-3 cc นะคะในบัวรดน้ำ
ก่อนปลูกเสร็จทุกครั้งเราจะใช้ RD ใส่บัวรด
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีของเรา
หลังจากนั้นการดูแลก็เราก็จะมีการบินโดรน บินด้วยโดรนเนาะ
แล้วก็ฉีดพ่นนะแล้วพี่เนาะ
ใช่
ถัง20 ลิตรเนาะ ทุกๆ5-7 วันบินโดรนก็3 วันเนาะ
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ไหมพี่
อาทิตย์ละครั้ง
ที่ละครั้ง
แล้วก็จะมีการหยอดโคน15 วันเนาะน้องเนาะ
ใช่ค่ะ15 วัน
หยอดครั้ง ก็ทำให้ต้นทุเรียนอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้พี่
หนักๆเขาก็ยังอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้พี่อยู่ได้เหมือนเดิม
ช่วงที่ร้อนเขาก็ยังอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ค่ะผ่านพี่คิดดูเมษามันจะร้อนขนาดไหนล่ะ
อยู่ได้ ครับ
เพราะว่าหนูไปดูแลที่ชำกลางใช่ไหมพี่แบบมันโล่งโจ้งมากเลยนะแดดก็ส่องเยอะมากเลยแต่ทุเรียนก็ยังอยู่ได้พี่ไม่ตาย
เพราะว่า ส่วนมากทุเรียนเขาจะปลูกแล้วเขาจะทำอะไรนะ เป็นสแลมบัง
สแลนบังแดดเนาะ
แต่สวนเราไม่มีนะ
ไม่มีเลย หนูยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
ปลูกแบบ
มันจะรอดเหรอพี่หนูคิดในใจนะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบป้องกันเลยนะ
ไม่มีร่มบังไม่มีอะไรเราปลูกแบบที่แจ้ง
ใช่ ใช่ที่แจ้งเลยอะแล้วแดดมันก็ติดภูเขาใช่ไหมแดดมันก็แบบแรงมาก
ใช่
แต่ทุเรียนเราก็ยังอยู่
ร้อน ร้อนมาก
อยู่เพราะ
อยู่ได้เพราะ RD 251ของเราเนาะ
ใช่ค่ะเพราะเรามี RD 2551ช่วยนะคะ เห็นผลจริงนะคะ
ใช้จริงเห็นผลจริงครับ
ใช้จริงเห็นผลจริงนะคะ
เป็นตัวหลักเลย
เป็นตัวหลักในการดูแลนะคะ
ทุเรียนของเรา
ใช่ค่ะ
หยอดทุก15วัน
ทุก15 วันนะคะในการดูแลเราจะดูแลแบบ อย่างดีเลยนะคะด้วย RD ของเรานะคะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้นะคะท่านผู้ชมคะว่าเห็นผลจริงนะคะ ลองเอาไปทดลองใช้ดูนะคะ
ติดต่อสอบถามได้นะการใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ1ขวดก็ราคา700
แบบไหน
2ขวดขึ้นไปราคาก็600 บาทนะคะแล้วก็6ขวดแถม1ขวดนะคะ แล้วก็2ลังแถม1ลังค่ะ สามารถลอง
ตกต้นละไม่เกิน5 บาทเนาะ
ใช่
ต่อ15วันเนาะ
ใช่ค่ะ
หยอดโคนทุเรียนใหญ่แต่ทุเรียนเล็กก็ บาทเดียวก็พอละมั้ง1 ซีซีต่
ใช่ค่ะ
ต่อหนึ่งต้น
อหนึ่งต้น
ประหยัดในการ ใช้ด้วย
แล้วก็ดูแลแบบง่ายๆ
ใช่ค่ะ
15 วันทีแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายประมาณบาทกว่าๆถึง2 บาท ต่อต้น
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มากอะไรเนาะ
ครับ
เพราะว่าปีหนึ่งก็มี24 ครั้งเนาะ ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณไม่ถึง50 บาทนะมั้ง ต่อต้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ซื้อพันธุ์มา100 บาท ดูแลอีก50 บาทเนาะ
สำหรับตัวหนูเองหนูก็เป็นคนอีสานเนาะหนูก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะคะแบบว่า ท่านเกษตรกรนะคะที่กำลังปลูกผักต่างๆนะคะที่ประสบปัญหาเรื่องของการปลูกนะคะ RD2551 ของเฮาเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะอยากเชิญชวนพวกเกษตรกรชาวอีสานของเฮานะคะลองหันมาใส่ RD2551 ของเฮาได้นะคะว่าเห็นผลจริงก็สามารถโทรมาได้นะคะเบอร์ที่หนูให้ไปก่อนหน้านั้นนะคะ ค่ะ
ภาคอีสานนี่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ปลูกยางพารานะ
ก็หันมาปลูกเยอะนะคะแถวอีสาน
ยางพาราก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ
RD251 มันทำให้ยางพาราออก
ทา ทาหน้ายางได้หยอดได้
ยางพาราก็ช่วยได้ค่ะ ยางพาราเนาะเขามันสำปะหลังข้าวโพดนะคะ
ครับ
ข้าวก็ใส่ได้ RD2551 เฮานี่มันเอกประสงค์นะคะสามารถใส่ได้ทุกพืชผักผลไม้ใส่ได้หมดเลยนะคะ เห็นผลจริงค่ะเพราะว่าหนูก็ได้มาทดลองแล้วก็ได้มาใส่จริงว่าเห็นผลจริงอีหลีค่ะ
ที่เคยเข้าไปในแปลงยางเขาทาหน้ายาง ไม่ผสมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ผสมเลย
จุ่ม เอาแปรงจุ่มทาเลย
ทาเลยค่ะเพื่อให้หน้ามันอ่อน
อืมหน้าอ่อนจริงไหม
จริงค่ะ
เออ
กรีดง่ายค่ะเห็นพี่ที่เขาดูแลในสวนยางนะคะ
เออ อืม
เขาก็ทำให้ดูแบบ สดๆเลยว่าทาแล้วก็กรีดง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนปลูกใหม่ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
ต้องใส่อาดีประมาณ เท่าไหร่
ค่ะปลูกใหม่ทุกครั้งก็ใช้ RD2551 นะคะในการดูแลทุกๆ15วันแล้วก็จะมีการ หยอดโคนนะคะแล้วก็ทุก 5-7 วันก็มีการฉีดพ่นนะคะไปที่ต้นทุเรียนนะคะแล้วก็มีการบินโดรนประมาณ7วันใช่ไหมคะพี่เจิดบินครั้งหนึ่ง
ครับ
อันนี้เราจะดูแลแบบ ครบสูตรนะคะ ต้องหมั่นดูแลในการยิ่งเราปลูกใหม่ๆนี้ค่ะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเราจะได้ผลผลิตที่เราต้องการนะคะ ค่ะ สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ที่หนูฝากไปก่อนหน้านั้นนะคะ ค่ะ
โทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยได้ตลอด
24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ยกเว้นตอนนอนหลับเนาะ
โอเค
ตื่นก็รับค่ะ
เผลอๆจะดุ้งตื่นมา
ใช่ค่ะ
โอเคเนาะลำลากันเนาะ
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครบยัง
ครบแล้ว
ไป
เหลือฉีด
พ่น อ้าวแปลงนี้แล้ว นี่แล้ว
แปลงนั้นพี่ก็ทำที่หลังก็ได้พี่ไปพูดเรื่องปุ๋ยก่อน
ฮะ
สองต้นลูก
ฮะ
ให้พี่เชิดกับพี่เรื่องทำที่หลังพี่ไปพูดเรื่องปุ๋ยก่อน
ไม่พูดเรื่องปุ๋ยแล้วจะให้เชิดเดิน
ฉีดใช่ไหมคะ
พ่นไอ้วีตามไงไอ้ต้องปลูก
ปลูกแล้วก็ไม่ต้องขาย
ปลูกแบบไม่ต้องถ่าย
แล้วก็ว่างเลยใช่ไหม
เห็นจะๆเนี่ยเนาะเชิดเนาะ
ครับ
รากอะ ถ้าบางคนเขาไม่รู้นะเขา
ปลูกไปเลย <laughs> เอ๊ะทำไมมันไม่โตสักที
<laughs> ปวดร้าวเลยนะ
แต่ไม่โต
รากไม่เดิน
เนี่ยเรื่อง ทุเรียนนะ เขาจะมีเป็นพืชพิเศษชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเราซ่อมมันจะทันรุ่นพี่มัน
เหมือนแข่งการเจริญเติบโตไหมคะ
บางคนเขายังพูดอยู่ว่าขนาดห่างกัน2 ปีกว่าๆทันกันเป็นรุ่นเดียวกันเลย
ยังโตทันกันเลย ใช่ค่ะ
ทุเรียนเป็นพืชพิเศษ นี่เห็นไหม โอ้โห มหาศาลเลย
มีไหมพี่ ข้างในตันไหม
พอแล้ว
ลากตรงก็โอเคแล้ว เหมือนสายยางนะ สายยางขอดก็ใช่ไหม